เอาละครับขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมนะครับ BIGPONGPAT นะครับ ตอนนี้ท่านอยู่ในเกม ARK Survival Evolved นะครับ ใน mod ของ Primal Fear นะครับ วันนี้ผมจะไม่ได้มาเล่นนะครับ แต่คือว่าจะมาเปิดการตั้งค่านะครับ ให้น้องๆได้ดูนะครับผมว่าได้ตั้งค่ายังไงบ้างนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าใน mod Primal Fear นะครับผมพอมีน้องๆคอมเมนต์ว่าอยากดูการตั้งค่าของผมนะครับ <coughs> ผมก็จะมาเปิดให้ดู ในส่วนของการตั้งค่านี้ผมจะมีการตั้งค่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบตั้งค่าในเกม แล้วก็จะมีตั้งค่านอกเกมนะครับ ซึ่งในส่วนของตั้งค่านอกเกมเนี่ยมันจะเป็นการตั้งค่าที่ละเอียดอีกทีนึงครับผมเพราะว่ามันจะต้องมีโปรแกรม2โปรแกรมนะในการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเป็น generate code อ่ะซึ่งจะต้องทำแบบว่าเขาเรียกว่ามันก็ไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นหรอกครับน้องๆก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าอันนั้นก็คือมันจะลึกไปเนาะเอาแค่ตั้งค่าในเกมก็พอละถ้านั้นมันลึกไปก็คือเหมือนกับว่าในอีกนี่ก็คือว่าอันนี้ก็จะเป็นความยากของไดโนเสาร์นะครับ ก็จะเป็น damage EXP ก็คือเป็นปกตินะแล้วก็จะเป็นค่า taming เงี้ยของไดโนเสาร์เงี้ยเราสามารถตั้งค่าได้ ในตัวเกมอยู่แล้ว แต่ว่าในส่วนของเลเวลไดโนเสาร์อย่างเงี้ยซึ่ง standard ของเลเวลของไดโนเสาร์ของ ไม่ที่แบบว่าเป็น Official นะ ไม่ใช่แบบว่าตัวของ mod หรือว่าอะไรแบบเนี้ย มันจะตันอยู่ที่ประมาณเลเวล1จนถึงเลเวล150 อันนี้คือจะตันอยู่ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวเกม Official ซึ่งเนี่ยผมอะอยากจะเขาเรียกว่านะอยากจะทำให้ไดโนเสาร์อะมันไดโนเสาร์ป่าอย่างเงี้ยมันเลเวลตันสัก500หรือ1,100เงี้ยผมก็สามารถทำได้ในการ ตั้งค่าโปรแกรมข้างนอก แล้วก็เอามาใส่โค้ดข้างในเนาะ แล้วในส่วนของ EXP ผมก็คือจะอัพได้แค่100ใช่ไหมเลเวลเราก็จะตันที่100 180อะไรประมาณเนี้ย ถ้าเกิดเอาไปทำกันในเกมนะ แต่ผมอยากจะให้เลเวลผมตันอยู่ที่ประมาณ500หรือ1,100เงี้ยผมก็สามารถทำได้ แล้วก็ในการอัพค่าอะไรเงี้ยผมก็สามารถทำได้ว่าเอ้ยเราจะให้เราอัพกี่ขั้นดีอัพเป็นถึง100ขั้นไหมอัพจนถึง200ขั้นไหมอะไรเงี้ยสามารถปรับได้นะครับ แต่ว่า นั้นจะเป็นในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรในส่วนของเจาะลึกไปอีกทีนึงนะน้องๆก็คงไม่ต้องอะไรหรอกก็คงจะเล่นแค่ แบบคร่าวๆ standard ไปก่อนเนาะผมก็จะปรับคร่าวๆส่วนในเรื่องของเจาะลึกอีกทีนึงถ้าเกิดสนใจก็ผมก็อาจจะ มาทำให้ก็ได้นะเพราะว่าคนทำ YouTube มันเขามีอยู่แล้วในการสอนผมก็ไปเรียนรู้มาจาก คนใน YouTube อีกทีเนาะแต่ก็มาเริ่มกันเลยครับผมจะค่อยๆไล่นะครับค่อยๆไล่แล้วท่านผู้ชมก็ ไปปรับเอาเองนะครับว่าไปปรับเหมือนกับ stop ดูเอาให้ตั้งค่าเราเหมือนกับของผมอะไรเงี้ย ถ้าเกิดอยากเล่นนะครับเพราะผมก็ เอามาจาก YouTube นั่นแหละก็ไม่ได้อะไร <coughs> แล้วก็ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงผมแปลกๆไปหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือว่าผม เปลี่ยนไมค์ใหม่เนาะ <laughs> ไม่ได้ใช้แบบไมค์ iPhone แยกมาอีกทีละ จะเป็นไมค์ที่ผมไปซื้อมาจากงานคอมมาร์ทนะครับ อือฮึอันนี้ก็ตั้งค่าก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ดูไป แล้วก็ในส่วนของที่ผมเล่นน่ะ ผมจะเล่นแบบยาวเลยประมาณชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงอะไรเงี้ยผมว่าจะลองปรับลงไปเป็นสักครึ่งชั่วโมงดูบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่า รู้สึกว่าผมเล่นยาวเกินไปแล้วคลิปมันลงนานอ่ะ <laughs> มัน render นาน แล้วคอมผมก็ท่านผู้ชมก็จะเห็นแล้วใน EP ที่2นะท่านผู้ชมก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าคอมผมเริ่มไม่ค่อยไหวแล้วเริ่มมีกระตุกเริ่มมี lag บ้างก็คือว่ามันแก่แล้วคอมผมมัน7ปีแล้วเนาะมันก็ ค่อนข้างจะไปแล้วตอนนี้ก็กำลัง ก็เรียกว่าอะไรเดี๋ยวจะต้องเก็บเงินแล้ว <laughs> ได้เวลาเก็บเงินแล้วเดี๋ยวจะทำการ เก็บเงินแล้วก็ไปซื้อ คอมที่ดีกว่านี้เนาะเอามาเล่นให้ท่านผู้ชมได้ ดูอีกทีนึงเนาะอันนี้เดี๋ยวเราจะไปในส่วนของ Advanced แล้วนะครับ ในส่วนของ Advanced นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ต้องดูไม่ต้องมาติ๊กตามตรงนี้หรอกตรงนี้ปล่อยไปเลย เราจะมาสนใจในเรื่องของตรงนี้ดีกว่านี่เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ ก็ผมก็เขาเรียกว่าอะไรก็มีแผนที่จะเล่นเกมอื่นอยู่ส่วนเกม Palworld นี้ผมไม่ได้ลืมนะผมก็กำลังจะเล่นอยู่นะแต่ว่าช่วงนี้ งานมันค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับผมก็มีโปรเจกต์ที่จะเล่น Palworld อยู่เอ้ยไม่ใช่โปรเจกต์เล่น Palworld ดิมีแผนว่าจะเล่นเกมใหม่อยู่นะว่าจะเอาเกม Play 2อะไรพวกเนี้ยพวก God of War เงี้ยมาลองเล่นดูบ้างลอง cast ดูบ้างเผื่อแบบ ท่านผู้ชมจะชอบแต่ว่าเกม ARK เนี่ยรู้สึกว่าท่านผู้ชมน่าจะชอบมากกว่าเนาะเพราะว่าเกม Palworld ผมว่าโอ้โหกว่าจะมีคนดูกว่าจะมีคนเห็นนะคือแบบมันแบบค่อนข้างนานแต่เกม ARK คือแบบแป๊บเดียวคือเท่า Palworld เลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าชอบเกม ARK กันหรือเปล่า <laughs> มากกว่า Palworld หรอหรือยังไง <laughs> ผมว่า Palworld ก็น่ารักนะผมก็ตั้งใจแต่ว่า ก็จะทำทั้ง2เกมนะครับให้มันดีที่สุดเลย แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของพืชผลไม้เนาะที่สังเกตว่าเวลาผมเล่นรู้สึกว่าเรียกว่าสังเกตนะครับเวลาผมเล่นอย่างเงี้ยผมจะตั้งค่าตรงเนี้ยไว้เยอะนะครับเวลาผลไม้ผมเขาผลิตมาแต่ละทีก็คือจะผลิตมาคือว่าเวลาเขาผลิตมามันจะเยอะเลย ก็คือว่ามันจะเต็มเลยเห็นไหมมันจะตันเลย อันเนี้ยคือผมตอนแรกผมก็ไปหามาตั้งนานนะว่าเอ้ยทำยังไงวะให้ผลไม้เราโตเร็วเพราะว่าในปกติเวลาว่า standard ที่เขาตั้งให้มาผลไม้มันโตช้าช้ามาก แล้วกว่าจะได้ผลไม้แต่ละทีก็คือว่าโอ้โห มาหลาย EP อ่ะผมก็เลยคิดว่านี่แหละตัดปัญหาเลย ปรับไปเยอะเลย <laughs> แล้วเราก็จะได้ผลไม้ ที่มันดีนะที่มันรวดเร็วคลิปจะได้ไม่ต้องนาน โอเคครับ ก็ลงมาก็ประมาณนี้เนาะ ตั้งค่าประมาณนี้ตั้งค่าตามผมก็ได้นะครับ แต่ว่าไอ้พวกตรงเนี้ยไม่ต้องตั้งค่าให้มันเป็น1หมดเลยก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันแบบผมนี่มันจะยากเกินไปแล้วแต่ท่านผู้ชมอาจจะไม่สนุกนะครับ กลัวมันจะยากเกินไป แต่ผมมันชอบอะไรยากๆอยู่แล้วนะชอบให้ตัวเองหัวร้อนนะโรคจิตผมอะ <laughs> ก็ตั้งค่าประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นี่จะประมาณนี้เลย แล้วก็ท่านผู้ชมอยากจะให้ผมเล่น mod อะไรต่อไปก็ บอกได้นะครับ แล้วก็อยากจะให้ผมเล่นเกมอะไรต่อไปก็บอกได้นะครับ ผมก็จะพยายาม เล่นให้เนาะถ้าเกิดถ้า <laughs> ผมมีตังค์ซื้อเกมอะไรเล่นนะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ผมนี่ตั้งค่าก็ประมาณนี้จบแล้ว ในส่วนของตั้งค่าไอ้นี่ครับ ส่วนมีใครอยากจะดู mod ไหมที่ผมแบบเล่น mod อะไรบ้างอะไรเงี้ยก็คือดูตรงนี้ได้นะครับนี่ ตรงด้านขวานะครับ ด้านบน อันนี้ผมเปิด mod ให้ก่อนก็ได้ท่านผู้ชมก็ไป stop แล้วก็ลองไปหาดูนะครับว่าผมเล่น mod อะไรบ้างอะไรอย่างนี้ ส่วนไอ้ตัวนี้คือ mod เรียกว่าอะไรเป็น mod warp อะท่านผู้ชมครับ คือผมเล่นมาตั้งแต่มันยังมีชื่อแต่ตอนนี้คือแบบชื่อมันหายไปแล้วคือมันนานมากมันเนี่ยผมก็ยังเก็บเอาไว้อยู่เนาะเพราะมันสะดวกดีมันผมรู้สึกว่าผมชอบมันดี มันสะดวกมันอะไรง่ายดีครับท่านผู้ชม นี่ครับส่วนที่เหลือก็เป็น Primal Fear แล้ว ประมาณนี้ของประมาณนี้ส่วนไอ้ถ้าเกิดเป็น EP ที่2เนี่ยที่ผมเล่นมาเนี่ยท่านผู้ชมจะสังเกตว่าผมจะฟาร์มแล้วแบบว่ามันจะได้ เฮ้ยมันฟาร์มทีนึงแล้วแบบมันค้างไปเลยว่ามันฟาร์มทีนึงแล้วแบบมันได้เยอะเลยว่าอะไรเงี้ยคือผมโหลดไอ้คือผมอะตั้งไอ้ผมติดตั้ง mod ตัวนี้ไปด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ คือเป็น mod ตัวนี้นะผมก็คือว่า mod ตัวเนี้ย มันจะทำให้ pickaxe กับขวานเราอะเวลาฟาร์มเนื้อหรือว่าฟาร์มส่วนประกอบอะไรมันจะได้เยอะมากขึ้นครับผม ส่วนอาวุธอะอย่างอื่นอะผมอันนี้ผมไม่ได้ไปยุ่งกับมันเลยนะผม เอาแค่ขวานกับ pickaxe อย่างเดียวเนาะเพราะว่า รู้สึกว่า2อันเนี้ยมันมีประโยชน์มาก สำหรับผมส่วนอย่างอื่นนะผมยังไม่ได้ลองเลยก็เลยไม่รู้ว่ามันดีแค่ไหนเนาะ ก็เลยยังไม่ได้ไปลองมันนะครับท่านผู้ชมก็ไปหาเล่นได้นะครับ mod ตัวนี้ผมว่ามันก็สนุกอยู่ นะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมนะก็ท่านไหนสนใจก็ ถ้าไหนสนใจ mod ตัวไหนก็บอกได้นะครับแล้วก็ผมจะได้แชร์ mod ให้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมชอบหรือว่า อะไรพวกนี้เนาะแล้วก็ท่านผู้ชมคนไหนครับอยากให้ผมเล่นคลิปไม่ใช่เล่นคลิปดิเล่น mod ตัวไหนก็ บอกผมได้นะครับผมก็จะพยายามเล่นให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่ทำให้ช่องผมเนี่ยเติบโตไปเรื่อยเนาะแล้วก็จะได้มีคนดู เยอะมากขึ้นเนาะก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย